Krasheninnikov Volcano ภูเขาไฟที่เงียบมากกว่า 600 ปี ตื่นขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ EP นี้เราอยากชวนทุกคนมาเปิดตำราเรียนธรรมชาติไปด้วยกัน กับเหตุการณ์ที่ทั้งน่าทึ่ง และน่าจับตามองมาก อย่างการปะทุของภูเขาไฟ Krasheninnikov ที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เจ้าภูเขาไฟ Krasheninnikov ตั้งอยู่ในคาบสมุทร Kamchatka ประเทศรัสเซีย เป็นภูเขาไฟคู่แฝดที่หลับไหลมานานกว่า 600 ปี และในช่วงที่ผ่านมา มันได้ตื่นขึ้นมาเป็นครั้งแรกในยุคที่เรามีกล้องถ่ายภาพดาวเทียม และเทคโนโลยีสื่อสารแบบเรียลไทม์ ต่อไปเราอยากชวนทุกคนมาดูเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับภูเขาไฟลูกนี้กันค่ะ ชื่อของภูเขาไฟนี้ตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่นักสำรวจสเตปาน Krasheninnikov ซึ่งเป็นผู้ศึกษาธรรมชาติของ Kamchatka ในศตวรรษที่ 18 ค่ะ Krasheninnikov ประกอบด้วยปล่องภูเขาไฟหลักสองลูกที่อยู่ติดกันในแอ่งปล่องเดียวกัน สร้างภาพสวยงามและแปลกตามากเมื่อมองจากมุมสูง นักธรณีวิทยาสันนิษฐานว่าภูเขาไฟลูกนี้สงบนิ่งมาตั้งแต่ช่วงปีคศ 1350 หรืออาจจะนานกว่านั้น ไม่มีบันทึกการปะทุเลยจนกระทั่งปีนี้ การปะทุล่าสุดทำให้เกิดกลุ่มเถ้าถ่านพวยพุ่งสูงกว่า 7,000 เมตรขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการบินในพื้นที่และสิ่งแวดล้อมโดยรอบค่ะ Kamchatka เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโก เนื่องจากมีความหลากหลายทางธรณีและธรรมชาติ และภูเขาไฟ Krasheninnikov ก็เป็นหนึ่งในจุดที่น่าศึกษามากที่สุดในพื้นที่นี้ การที่ภูเขาไฟที่หลับไหลมายาวนานขนาดนี้ ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่า โลกของเรายังคงมีชีวิตอยู่และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราอยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมกันหันกลับมามองธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ทั้งเรียนรู้ ปกป้อง และส่งต่อความรู้เหล่านี้ให้กับคนรุ่นต่อๆไป เพราะทุกภูเขาไฟ ทุกแม่น้ำ และทุกสายลม ล้วนมีเรื่องราวที่ควรค่าแก่การรับฟัง เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ